ช่างเที่ยว
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่างเที่ยวอีกแล้วค่ะ วันนี้พามาใกล้ๆบ้านเลย พามาทานข้าวเช้า พามาทานกาแฟ ชื่อร้านว่ามานาคาเฟ่ สวยไหม มันอยู่ใกล้บ้านเรามากเลย ใกล้อยู่ มันอยู่ใกล้กับร้านเรามากเลย ลิ้นพันกันแต่เช้า <laughs> หิวข้าว อากาศดีมากเลย ติดเขาศรีราชามีภูเขามีทะเล ก็คือตอนเนี้ยร้านเกิดใหม่ๆขึ้นเยอะมากเลย เป็นร้านกาแฟ ส่วนที่นี่จะเป็นบ้านพัก
ให้ผู้ชม
มีบ้านพักมีอะไรด้วย
มันพาแน่นอนที่บ้านนี้แน่นอน
เดี๋ยว <laughs> นายน้อย
แน่นอนที่นี่
นายน้อยบอกน่านอนที่นี่มากเลย ตรงนู้นจะเป็นบ้านพัก เดี๋ยวตันจะพาไปชมนะคะ ก็คือที่นี่เขาเพิ่งเปิดได้ไม่นานในส่วนของสไตล์คาเฟ่
บอกครับ ตลาดนอนที่นี่อ่ะได้เปล่า
และส่วนในตัวของร้านกาแฟเจ้าของร้านเมื่อกี้ได้คุยกับน้องมาเขาบอกว่ายังเปิดได้ไม่นาน เพิ่งเริ่มเปิดในส่วนของสไตล์กาแฟในเป็นแบบ In the Garden อะไรประมาณนี้ก็มันสวยมากเลยผู้ชมตรงก็จะมีไก่เป็นพวกซิลกี้ แล้วก็ตรงโซนนู้นค่ะ ตรงนู้นจะเป็นบ้านพัก ส่วนโซนหลังบ้านพักจะเป็นภูเขาหมดเลย ตรงนู้นเนี่ยค่ะ เป็นภูเขาหมดเลย ซึ่งถ้าฝั่งร้านเราอะฝั่งร้านของที่ตันอยู่เนี่ยก็คือจะเป็นฝั่งทะเล ฝั่งนี้จะเป็นภูเขาก็คือหน้าเขาหลังทะเล เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวตันจะพาไปเลาะเรื่อยๆ ในศรีราชานี่คาเฟ่เปิดใหม่อีกเพียบเลย เดี๋ยววันหลังพาไปทางทะเลบ้าง เดี๋ยวตันพาไปชมวันนี้ก็จะมารีวิวคร่าวๆสำหรับคนที่อยากจะมาเที่ยวหรือทางผ่านซึ่งมันไม่ไกลอยู่เส้นสุขุมวิทแล้วเข้ามาอีกประมาณแค่300
เยี่ยม
เมตรเอง แบบถ้าใครแบบอยากมานั่งชิลมานั่งดื่มกาแฟ แล้วก็ที่นี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารเช้ากับขนมปังค่ะ ก็จะมีหลากหลายเลย เดี๋ยวตันจะมาถ่ายให้ดูว่าเราสั่งอะไรไปกันบ้างนะคะอร่อยไหมครับ
เอาละครับ
เยี่ยมเลย ข้าวเช้าใกล้ๆบ้าน
มื้อเช้าแล้ว
เจอที่ยังเราค่ะ <laughs> ของนายน้อยเป็นขนมปังไข่ ของป๊าป๊าเป็นครัวซองแฮมไข่ แล้วก็มีไข่กระทะ มาเป็นชุด มาเป็นเซตนะคะ สามารถเลือกได้มีชุดอาหารเช้า
ทำอร่อยด้วย
อร่อย ของมามี่ก็เป็นกาแฟร้อนค่ะ
คุณผู้ชมแต่กาแฟของแต่ ข้าวของมามี่นะไม่มาเลย
ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
ทำไมท่านผู้ชม
Signature ของร้านคืออะไรคะพี่ออม
อ่า
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ใจ
The Bill Brownie ค่ะ
อืม
เป็น
นี่มีขนม อ๋อ
หยิบให้นะคะ
โอเค อืม นี่ นี่ signature ของร้าน แต่ที่เห็นเขาแบบถ่ายรูปลงไอ้นั้นอะ <laughs> มี
ใช่
เป็นฝอยทองสีเขียวใช่ไหม
ใช่
แล้วก็อันนี้บานอฟฟี่เหรอ
บานอฟฟี่ค่ะ
มีบานอฟฟี่ นี่ น่ากินมากเลย แต่น้อยน้อยกินอาหารเช้าอะไรอยู่ ตอนในส่วนของกาแฟเปิดได้นานหรือยัง
เปิดเมื่อวันที่12ที่ผ่านมาเองค่ะ
อ๋อ สดๆร้อนๆเลยเปิดเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนนี่เอง
ใช่ค่ะ
อืม อันนี้ทำเองไหม
ใช่ค่ะมีเพื่อนทำอะค่ะ
โอ้ อ่า นี่ค่ะ
อันนี้สด โต๊ะเสื้อลายทาง ของใคร เสื้อลายทาง
ใช่ แล้วมีที่ไทเซ นี่ค่ะสไตล์บรรยากาศร้าน
ใช่ของผม ใช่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 
อืม ทางเข้าร้านสามารถเข้าได้สองทางนะคะ เมื่อกี้ลืมบอก ก็ได้เขียนป้ายบอกไว้ทั้งสองทางเลยค่ะ เนี่ยมีต้นไม้ ไปค่ะเดี๋ยวพาไปเดินดูรอบนอกกันนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำอาหาร ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ รอบสวน อากาศ เริ่มเย็นสบายแล้ว
อ้าว
นี่คุดลังกาคุดลังกา นี่ค่ะตันชอบมากเลย ใบมันใหญ่ สามารถเอามาใส่แบบขนมอ่ะมันเป็นถ้วยเอามาใส่เป็นพวกอาหารได้เลย นี่ค่ะส่วนที่นั่งในสวน
ทำปีกด้วยอ่ะชิคเก้นร้องยังไงคะ
มีเป็นไก่
พัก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 เลย
นี่พาเด็กๆมาดูไก่กันได้นะคะเป็นไก่ซิลกี้ค่ะ
ปีกลูกหนูต้องเปิดแล้วดูสิเข้าไปดูสิ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในโซนอีกจุดหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดแดดร่มหรือว่าพระอาทิตย์มันบังกับต้นไม้อะค่ะก็จะเย็นสามารถนั่งในสวนได้สบายๆเลยค่ะ แล้วก็มีสไลเดอร์ตรงนู้นไว้ให้เด็กๆนั่งเล่นกันค่ะ นี่ตรงนี้เป็นโซนบ้านพักแล้วก็ตรงนี้เป็น แปลงผัก นี่ค่ะมีบ้านพัก บรรยากาศดีค่ะ มีที่หลบแบบว่านั่งชิลนั่งทานกาแฟในเมือง ใครว่างก็แวะมาได้ค่ะ นู่นค่ะข้างหลังมัน มาค่ะ เดี๋ยวพาขึ้นไป มีสไลเดอร์ให้เด็กๆนะ นี่ พาขึ้นมาชมค่ะ นี่เป็นสไลเดอร์ค่ะ เด็กๆมาเล่นได้ แต่เราต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะสูง มีชิงช้านี่เด็กๆนั่งเล่นอยู่ค่ะ ไปค่ะ สวยไหม อากาศดีเลย น้องนั่งเล่นชิงช้า พี่คะขออนุญาตถ่ายน้องหน่อยนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ น้องน่ารัก <laughs> แอบถ่ายน้องมา <laughs> นี่ค่ะ ตรงนี้ จะเย็น เพราะว่าต้นไม้เยอะมาก เป็นต้นไม้ใหญ่ ต้นมะขาม ร่มรื่นดีค่ะ บรรยากาศดีค่ะ
เอาไว้ตรงนี้จะไปตรงนี้เอาไว้ตรงนั้นแหละ
ไป
ครับอิ่มแล้วครับอุ๊ย
อิ่มแล้วเหรอคะ
อร่อย
โอ้โห
เยี่ยม
ลูก
ลาบ
เราไปแป๊บเดียว กลับมา อิ่มแล้ว
กินน้ำยัง
เป็นไงคะ บรรยากาศรอบๆร้านที่ตาลพาไปชม อย่าลืมใครว่างก็แวะเข้ามาได้หรือว่าดูข้อมูลทางเพจของมานาคาเฟ่ MANNA แล้วก็คาเฟ่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ สอบถามหรือว่าดูข้อมูลก่อนวันหยุดวันอะไรอย่างนี้เนาะในเพจของมานาคาเฟ่ได้เลย แวะมาเที่ยวกันได้ค่ะ อยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง วันนี้ตาลก็จะมารีวิวแค่นี้ค่ะ คาเฟ่ใกล้บ้านใกล้มาก ถึง1กิโลไหมคะป๊า
ประมาณนั้น
<laughs> 1ยูเทิร์นคือเพราะมันอยู่ฝั่งตรงข้ามเราต้องไปยูเทิร์นมานะ
เยื้องๆกัน ตรงไปโล
อาหารอร่อยกาแฟอร่อยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยบรรยากาศดีมาก ไปค่ะ ถ้าชอบช่างเที่ยวรีวิวก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ขอ พูดผิดอะไรบ้างสิ่งใดก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะลงข้อมูลของร้านไว้ให้นะคะ วันนี้สลับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นะสวัสดีครับยัง
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบา ย